เวลาไหนก็ไม่ใช่ปัญหา แม้พลาดข่าวทั้งวัน ก็ยังไม่ตกกระแส รายการเดียวที่ทำให้คุณรู้รอบด้าน เสพข่าวสารแบบคนรุ่นใหม่
อัปเดตข่าวสารรอบวัน
คลิก News คลิก Social คลิก Sport คลิก Entertain
หลากหลายเรื่องราวในวงการบันเทิง
ไม่ตกข่าวกับเหล่าพิธีกรอารมณ์ดีตั้งแต่ตี 2ถึงตี 4ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
เด็ดทุกวัน
มันทุกข่าว
ในรายการ
พลิกบ้านยันเช้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TVPOOL Live ช่วง Star News สนับสนุนโดย New Vios TRD Sportivo โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TV Pool Live ค่ะ
ทีวีพู ไลฟ์ค่ะ พี่ใจคะวันนี้นะคะ เป็นวันที่เราเนี่ยจะต้องนึกถึงคุณแม่ให้มากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็สุขสันต์วันแม่ด้วยนะคะ แล้วพี่อยากจะบอกจริงๆแล้วพี่ก็
เป็นไรคะปวดท้องไปเข้าห้องน้ำแล้วคะ
เปล่าฝากไว้ในใจเธอ เปล่านะคะ จริงๆก็ไม่สามารถมีลูกได้นะคะแต่ว่าก็เป็นวันอีกวันหนึ่งนะคะที่อยากจะให้ทุกคนนึกถึงนะคะเขาเรียกอะไรความรักนะคะ
ค่ะ อือหือ
ความเอ็นดูความห่วงหาอาทรของคนที่เป็นแม่นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะจริงๆก็ต้องนึกถึงให้ทุกๆวันเลยล่ะค่ะ
ใช่นะคะ ส่วนข่าวบันเทิงก็ต้องดูทุกวันค่ะ อย่างช่วงนี้นะคะพี่แจ๊กกะลีนจัดมาเต็มเลยค่ะ กับช่วง Star News
Star News
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะเนยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยทริปนี้สายการบินแอร์เอเชียชวนพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีและคุณแม่ล่องใต้เที่ยวเมืองสุราษฎร์ร่วมกิจกรรมวันแม่ บินแล้วขับไปกับแอร์เอเชียบรรยากาศในทริปนี้จะเป็นอย่างไรตามเนยมาเลยดีกว่าค่ะ
มีความสุขมีความสุขเพราะว่าเห็นหน้าแม่นะครับว่าแม่มีความสุขนะกับสิ่งที่เราได้เลือกได้พามาครับผมก็ รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มค่าที่ได้พาแม่มาเที่ยวครับผมแต่วันนี้โอกาสดี ได้พาแม่มาเที่ยวด้วย และเป็นที่ที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดสวยจริงท่านผู้ชมอยากจะให้มาดูด้วยตามาก เพราะว่าบอกด้วยภาพคงจะแบบไม่เต็ม
ครับสำหรับบินและขับกับแอร์เอเชียนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารทุกท่านนะครับที่จะสามารถท่องเที่ยวในเส้นทางต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมกับราคาพิเศษ แล้วก็มีทุกเส้นทางบินที่แอร์เอเชียไปถึงนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียใกล้วันแม่แล้วอย่าลืมบอกรักคุณแม่กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนยขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เช้านี้บอยอุ้มวันใหม่ยินดีแม่งามทิพย์คว้ารางวัลแม่ดีเด่น ยันไม่ห่วงลูกชายทั้ง3มีครอบครัว
มาถึงวันนี้ก็หายเหนื่อยแล้ว ไม่เกี่ยงเลยแม่ใครก็ได้เลย
ส่วนเจมส์จิลัดฟ้าเกาหลี 3 ตุลาวันแม่ซื้อเพชรให้
ของเล็กน้อยของเล็กน้อยดีใจมากครับยิ้มไม่หุบเลย
ตบท้ายตั้มเดอะสตาร์9อวดแม่ไม่แคร์คนเมาลูกชายควงหนุ่มขึ้นคอนโด
เฉยๆอ่ะคือเรารู้อยู่ก็เลยไม่ได้คิดอะไร
ช่วงหน้าห้ามพลาดเหล่าดาราร่วมบอกรักคุณแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
TVPOOL Live TVPOOL Live
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยสบู่แจมสูตรน้ำนมข้าว ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง Every day for everyone ให้ทุกวันเป็นวันของคุณ
สกู๊ปเด็ดวันนี้นะคะ จะเกี่ยวเนื่องกับวันแม่ค่ะ จะมีแม่ลูกดาราสุดฮอตจริงไหมคะน้องแครอท
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่แจ๊ควันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าซึ้งมากๆเลยล่ะค่ะ
กับช่วงนี้เลยค่ะ Talk of the Town
สิงหาคมเป็นเดือนที่บรรยากาศความรักระหว่างคุณแม่คุณลูกอบอวลไปด้วยกลิ่นดอกมะลิ ดอกไม้แทนความรักอันบริสุทธิ์ของผู้หญิงที่ชื่อว่าแม่
ก็ 12 สิงหาวันแม่นะคะ ตัวไฟเองก็ในฐานะลูกคนหนึ่งนะคะ ก็อยากจะบอกกับลูกๆ ทุกๆ คนนะคะ ว่าขอให้ทุกคนเนี่ยรักแม่ให้มากๆ รักแม่ไม่ใช่แค่เฉพาะในวันแม่นะคะ ให้รักแม่ในทุกๆวันเลยค่ะ
ใครที่แบบเหนียมๆนะไม่กล้าบอกรักแม่ไม่กล้ากอดแม่ทำไปเหอะคือบางคนจะแบบ step เยอะทำไปก่อน ลืมความอายลืมกำแพงแล้วจะติดใจทำทีนึงแล้วทีนี้ก็จะทำทุกวัน
คือจริงๆแล้วก็จะเชื่อว่าหลายๆคนคงอยู่กับคุณแม่อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยบอกรักคุณแม่นะคะกอดคุณแม่ อย่างหนึ่งคือเรามีความสุข คุณแม่มีความสุขเกิน 10 เท่า อยากจะให้มอบความรักสักอย่างหนึ่งให้คุณแม่ในวันนั้นค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลคุณแม่ของเรานะคะ แล้วก็หากิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันนะคะจะพาคุณแม่ไปเที่ยว หรือว่าไปทำบุญเข้าวัดนะคะ ก็ถือเป็นการใช้เวลาร่วมกันด้วยค่ะ
วันแม่ก็ถือเป็นวันพิเศษวันหนึ่งเนาะแล้วก็อยากให้ทุกๆวันเป็นวันแม่ของลูกๆ ถ้าวันธรรมดาก็รักแม่เนาะแต่พอวันพิเศษวันแม่เนี่ยก็อยากให้มีอะไรพิเศษให้แม่เช่นบอกรักแม่ กอดแม่หอมแม่บ้าง จากที่ถ้าปกติจะเคยเขินอายกันก็ยกเว้นสักหนึ่งวันให้แม่ได้ชื่นใจ
วันที่ 12 สิงหาคมยังเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายคนใช้เป็นสะพานความกล้า บอกรักและโอบกอดคุณแม่ของตัวเอง ในวันนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาบอกรักแม่กัน ไม่ใช่แค่บอกแค่วันแม่วันเดียวนะคะ เราสามารถจะทำดีกับแม่ได้ตลอดปีเลยค่ะ ก็อย่าลืมบอกรักแม่นะคะ
บีเป็นลูกคนหนึ่งนะคะ รักแม่ที่สุดเลยค่ะ ก็อยากจะให้ลูกๆทุกคนนะคะ รักคุณแม่ให้มากๆนะคะ ไม่ว่าจะวันอะไรก็แล้วแต่ก็ทำดีกับท่าน แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนท่านให้นานๆที่สุดเท่าที่เรามีเวลานะคะ
ต้องขอบคุณคุณแม่ทุกคนมากๆในการที่จะพยายามที่จะเลี้ยงดูลูกของท่านให้ดีเพราะว่าผมเองเนี่ยเห็นแฟนผมเลี้ยงลูกรู้เลยว่าเหนื่อยมากฝากถึงคุณลูกเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่เป็นคนดีของสังคมท่านก็ชื่นใจแล้วครับ
อวยพรให้คุณแม่ทั่วประเทศเลยนะครับทุกๆคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยลูกหลานน่ารักทุกคน
และ TVPOOL Live ก็ขออวยพรให้คุณแม่ทั่วประเทศจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงและลูกๆทุกคนจงแสดงความรักต่อพ่อแม่ให้เหมือนว่าทุกๆวันคือวันแม่แห่งชาตินะเจ้าค่ะ
ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป
วันนี้นะคะก็คงจะมีความสุขในวันแม่กับข่าวบันเทิงที่เราจัดมาแบบเพียบเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะไม่ว่าจะเป็น
ยาน้ำสมุนไพรตามหมอเสงหอมพร้อมเสมอกับน้ำหอมเซ็กซี่มีใบอ้ำและพิตตี้ดอใบชมขนาดพกพาราคา49 บาทค่ะ
รวมไปถึงนะคะดีไว้ผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวกระจ่างใสโทร1577แล้วก็เกลือสปาขัดผิวนิริโกะด้วยนะคะและคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ TVPOOL Live ของเราได้ทุกวันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะกับเวลาดีๆนะคะ 20:10 น.ค่ะ
ทางช่อง Thaitv ทีวีของคนไทยอย่าลืมกดเลข7นะคะรับรองว่าจะได้ดูแบบ
ค่ะ
high def กันเลยละค่ะวันนี้หมดเวลาของเรา2คนแล้วล่ะค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
TVPOOL Live.